อืมมันกินข้าวยังวะเด็กคนนี้ ฮะ กินก็ต้องกินแยกกับเพื่อนเขาไม่ชอบกินรวมกับใคร นะ เอาใจมันหน่อย ตัวนี้มันแพง ตัวนี้ตั้งสามหมื่นกว่า ค่ารักษานะไม่ใช่ซื้อมา ค่ารักษามันแพง สามหมื่นกว่าอยู่นี้ เพราะฉะนั้นต้องถนอมมันหน่อยนี่เด็กนี้ แพงเหลือแต่แมวพันธุ์อีกเธอน่ะ <laughs> นอนน่าเอ็นดูนี้ คู่ซ้อมไอ้ด้วงละเนียน น้องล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 ง <laughs> โอ้ย ไม่นานก็ได้ทำหมันเนี่ยโอ้ เงียบอีกแล้วเช้ามาถึงก็เงียบกันอีกแล้ว ไม่คิดจะคุยดีกันบ้างเลยหรือไงฮึ ฮึ ดูหน้าดูเขี้ยวดูเขี้ยวดิ ดีมันไม่โดนส่วนหัวเนี่ย โดนส่วนตูด โดนส่วนตูด ถ้าโดนส่วนหัวนี่จะเป็นยังไง อืม ข้ามถนนโอ้ยไอ้ด้วง ข้ามถนนไม่ดูรถ ข้ามถนนไม่ดูรถ หยิกลูกหนอนมัน น้อง สลิด สลิดเอ้ย ชลิดเอ้ย กินอิ่มแล้วล่ะนี้นั้น อืมอ้อยย้ายพวกแมวเด็กไปไว้ในคอกใหญ่หน้าบ้านแล้วนะคะ แบบ เออ คือ เด็กอะเนาะมันหลายๆตัวมันซนไงแล้วมันยังเล็กเกิน <coughs> ก็เลยให้ไปอยู่ในคอกใหญ่หน้าบ้านให้เขาอยู่เป็นส่วนตัวดีกว่า มันก็ไม่มีแมวเด็กสักทีเดียวหรอกบางทีมันก็มีแมวโตอย่างเช่นพี่คั่วกิ้งอะชอบไป ไปเสนอหน้า เสนอหน้าไปอยู่กับเขาด้วย แอบแบบ แอบไปอะไรอะเขาเรียกว่าไปแจมอาหารน้องๆไง ฉลาดไอ้คั่วกิ้งอะ บางทีไอ้ด้วงก็ไป ต้องกินกาแฟก่อนเช้าๆ ไม่งั้นไม่มีแรง <laughs> เออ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  คว่ำไปอีกเดี๋ยว บรรเลงกันแต่เช้าอีกแล้ว